เอา โอเค เอาเซโลเซโล cheaper โอเค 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 โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่กันใน The Sims Free Play ใน Quest แต่งงาน Quest นี้หมดอายุภายในสองวัน <laughs> หากทำ quest เสร็จทันเวลาจะมีสิทธิ์สิทธิ์ซื้อชุดแต่งงาน
แก้มไปเบิ่งตาลแก้มล้างตาล
โอ้ย โอเค ขั้นตอนแรก กดที่ชู่อาบน้ำ กดวันแรก โอเค สี่นาทีตัวแรก และกดเรียกที่ให้ซิมมาบ้าน อืม อืม กดเรียกให้ซิมมาบ้านเสร็จปุ๊บนะคะ ต่อไปกดริมกดเรียกให้ซิมมาอยู่ที่บ้านสองคนนะทุกคน เขาบอกให้เราเลือกคำสั่งคุยอืมมามามาจะคุยอ๋อเดินออกมาแล้วดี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 ไม่ต้องไปคุยกันในห้องน้ำเอาคุยตัวนี้ ใช้สคริปต์เลยนะคะ กดที่เครื่องทำกาแฟกดแอร์เครื่องทำกาแฟ โอ้ย กดตัว S Oh my god กด S โอเค กดคุยกับซิมอีกคน กดเหมือนเดิมนะคะ แต่แค่ต่างกันตอนกดตัวนี้ โอเค หลังจากนั้นก็บอกให้เรา แป๊บหนึ่งนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ โอเคนะ ต่อไปก็บอกให้เรากดอีกรอบ กดตัวนี้ โอเค จนกว่าจะได้เป็น friends หรือว่าเป็นคู่รักกันวะ อ่านไม่ออก ให้ซิมสองคนกดที่ทีวี ครับ โอเคนะคะ กลับมาต่อนะคะ อ่าเขาบอกว่า กดตัวไหนนะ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  เอ่ม ตัวนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถูกแล้วถูกแล้วตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ ให้ซิมแล้วก็กด ซิมอีกตัวกดตัวนี้โอเค โอเคแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บ โอเคพอเสร็จแล้วเขาบอกให้เรา ก็คุยจนขึ้นสถานะ ไอ้สองร้อยอ่ะขึ้นเป็นสองร้อยอ่ะตอนนี้ หนึ่งร้อย ห้าสิบอยู่โอเคขึ้นเป็นสองร้อยแล้วต่อไป กดคุยเลือกสองนาทีเป็นการ จูบกัน กดให้ซิมกลับบ้าน กลับบ้านไปเข็น <laughs> เอ้ย กดที่เตียงนอน เอ่ออ่ากดที่เตียงนอนตัวนี้อ่าหลังจากนั้น เอ่อ quest นี้มันต้อง ใช้ซิมสามตัวใช่ไหม แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อ่าเดี๋ยวมาทำ quest พ่อมดแม่มดทีหลัง ต้องไปสร้างซิมอีกตัวหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะ ทุกคนแป๊บหนึ่งแป๊บ